ก่อนเบิ่งคลิปอย่าลืมกดติดตามกับซันกระดิ่งด้วยครับเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คนควายใหญ่
คนควายใหญ่มื้อนี้นะคะเราบ่ได้มาหาเก็บเห็ดเด้อเห็นปลาจังซี่
ปลาอุดมสมบูรณ์ครับมื้อนี้กะสิพาเขาปลา
มาคอกไหนคะ
มาขอเบิ่งข้อของน้องอาร์ตนะครับ อาร์ตควายงามเมืองอุดรนะครับคอกที่เป็นคอกเก่าแก่ของเมืองอุดรอีกคอกหนึงนะครับ ที่น้องอาร์ตก็เรียกมาแต่ผมเพียนนี่ก็ว่าเป็นสิบปีแล้วล่ะแต่สมัยผมเฮ็ดรถดินอยู่ก็เห็นน้องอาร์ตเลี้ยงควายแล้วนะครับ มามื้อนี้มาชมเจ้าบิ๊กเซียครับสายเลือดดีๆนะครับเป็นเหล้าอุทัยกับเหล้าลาดน้าผสมกันสีใหญ่สีงามสมใดขวานที่คอกที่เป็นยังไงที่เด็ดหลายตัวครับคอกนี่บอกไว้ก่อนเลย ไปเบิ่งกันครับ
ค่ะ ก่อนไปเบิ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ กดแชร์
กด subscribe พร้อมนะครับเด้อ
ค่ะ ให้พวกเขาแน่เด้อค่ะเฮ็ดมาหลายคลิปแล้วนะคะก็อยากเอ่อได้กำลังใจจากท่านผู้ชมนะคะ ขอยอดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ไปไปเบิ่งกันครับอ้าวน้องอาร์ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับได้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าอ่ะมาแนะนำตัวบาทเนี่ยที่ใส่ตรงนี้
สวัสดีครับ ผมอาร์ตอุดรควายงาม
อืม
ที่ตั้งคอกกับอยู่บ้านศรีวิไลครับตำบลบันจันทร์เขามาง่ายๆ มาบ้านศรีวิไลถามหาเลยคอกล้วยเสียอาร์ตอยู่ไส
อืม
เขาก็สิซี่มาโลดเหรอครับ
แต่แต่แต่ผมเฮ็ดคลิปมาดิ <laughs> ทายกับน้องอาร์ตผมนี่แหละผมเพิ่งเป็นคนเที่ยว <laughs> สู้ได้เลยเด็
ร้อยเก้าสิบครับ
โอ้ยนะครับอ่ะอันนี้ป้ายควายครับมึงตัวแรกที่แนะนำตัวไหนก็ ตัวนี้
ตัวนี้
บิ๊กเซียวะ
อนาคตพอพันธุ์ครับ เจ้าบิ๊กเสียเมืองอุดรครับ
บ้านโอ้อายุจะปีแล้วเดี๋ยวอาร์ต
อายุหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือน
ฮะ
หนึ่งปีสิบเอ็ดเดือน เดือนหนาครบสองปีเต็มครับ
เออมึงกี่ตัวไอ้ปะเนาะมึงเปิดมึงเขียวดูเปิดมึงเขียวดู <laughs> แม่นบอกก็ตัวใหญ่แท้
วันยังอยู่ครับ
เบิ่งครับปลาหนมอ่าแขนยังมันอยู่อือเป็นลูกตัวใดตัวนี้
เป็นลูกเจ้าห้างทอง
กับแม่ซื้อแม่หยัง
แม่ท่องครับคอกพิวิทย์ที่กุ้งอยู่ลาดเงา
อ๋อแม่ท้องแม่ของไอ้แม่แม่ของแม่สร้างเนี่ยบ่
แม่นแม่สร้างแม่
เป็นแม่ของ
ผู้พญา
ผู้พยายตัวหนึง
ถูกต้องครับ ตัวนี้เป็นน้องไส้แท้ๆครับ
โอ้แต่ผู้พยายเป็นลูกตัวใดคือ
ผู้พญาบ่แม่นเป็นลูกบักโชคบ่ครับ
เออลูกโชค ตอนนี้ไปอยู่อยู่ทั้งอุตรดิตถ์พิจิตรเนาะ
ครับผม ทั้งเหนือบนล่ะ
ทั้งเหนือ
เห็นพิวิทย์เพิ่นบอกอยู่
โอ้แต่ว่าตอนนี้ลูกของห้างท้อง
ครับห้างทองเป็นลูกเจ้าทองตีนโตกับแม่นุ่น คอกลุงกำนัน
ออกจากคลองเลยเนาะ
ครับ
แต่ห้างท้องกันใหญ่แล้วพอเนาะ
ครับซ้ำเป็นเสื้อซ้ายตระกูลท่อง
อืมสูงร้อยเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ร้อยห้าสิบเอ็ดบวกครับ
โอ้ยว่าได้เลยมันอยู่กับอาจังหวัดเด้
วัดเลย มายืนดีๆลูกยืนดีๆยืนดีๆให้พี่
อยู่วัดตอนนี้ก็ร้อยหกสิบไปแล้วตอน
ยืนดีๆยืนดีๆให้ท่านลองวัดลูกอ่ะ
นี่ครับแย่เพื่อนเคียงกันกันเลย ครับเว้ยร้อยห้าสิบสองบวกบวกแล้วตัวนี้นี่ครับร้อยห้าสิบสอง
ประมาณนี้แหละครับ อายุหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือน
ยกคันยกสี่ก็ร้อยห้าสิบสี่แหละครับนี่ประมาณนั้นครับควายร้อยห้าสิบห้าสิบสองห้าสิบสามแล้วเนาะ
ครับก็อนาคต
ปีสิบเอ็ดเดือน
ปีสิบเอ็ดเดือน อนาคตก็สิไว้เป็นพ่อพันธุ์
อืม
อยู่ฟาร์มนี่แหละ
พอพันสายตางอีกสายหนึ่งเนาะ
แม่นแม่นครับสายตาง
เออแล้วก็เป็นก็โค้งสร้างเว้ยมันสิเป็นยังก็อ้ายหลายอยู่บ่นี่ว้าดหางไหมหางเกือบล่างที่ท้ายก็ดีครับโอ้ไฟที่เขาท้ายดีวะหางแง่คักกันนี่หางแง่ของแท้เด้ผมเลยไม่เคยเห็นหางแง่นะว่า
แม่นครับ
นี่ครับมันต้องพูดแบบซี่ครับเขาเอิ้นหางแง่ครับนี่นี่นะครับหางแง่ครับ โอ้ท้ายดี ขาดีกระทู้ขาดีขนาดไหมกระทู้ขา
ก็ยังมีเวลายังได้อีกครับตัวเจ้าสิร่น
เออ งานสกลแต่ว่า
ก็ว่าจะไปอยู่ครับพี่
อืม
เอาไปไปไปโซ่ไปให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนี่ล่ะ
ตัวนี้ก็แง่ธรรมชาติเลยเนาะ
ในธรรมชาติครับ
แต่ว่าธรรมชาติพ่อบอกหอยคั้นแล้วเบิ่งท่าเลยนี่ธรรมชาติดีเลย
กำลังสิเศร้า <laughs> ไปแซ่บวกใส่มาวุ
อัตลักษณ์มีนะครับเด้อมันบ่มีเด้อตาเตี้ยมครับ แก้มจ้ำอยู่เนาะ
แต่แต่แต่มันเห็นหน่อยมันเป็นเพราะเพราะเพราะสายพันธุ์มันนํครับ
เออเห็นหน่อย แมนสายอุทัยสายลาดยาวเนาะ
แม่นครับแม่นสิเป็นจังซี่ล่ะผู้ลางคนว่าเลือดผสมบ่แต่บอกได้เลยคือบ่มีบ่มีคำว่าเลือดผสมบ่มีครับ
อืม อืม
มันเป็นโดยพันธุกรรมมันเรามันเลย
แม่เพื่อนกระดำเนาะ
ดำ
แม่ท้องนี่ดำผมก็เห็นตัวแท้แล้วครับแม่เพื่อนมันไปเยี่ยมชีวิตลาดยาวอยู่เห็นน้องเพื่อนพ่อมนะครับถามว่าไปผสมกับแม่ขาวๆแม่ไทยดีออกไทยเบอร์ละรุ่นนี้เนาะ
แม่นแต่เราจะได้โครงสร้าง
พอได้แต่โครงสร้างในความใหญ่
โครงสร้างกระดูก
คอครับมึงคอนี่คอขึ้นหนักไหมครับวะ
อืม
เจ้ายังมาลนเลยจะขึ้นคอเลยเว้ย
ใกล้แล้วใกล้จะขึ้นแล้ว
โอ้สั่นดีขนาด
อนาคตของผีเมืองอุดรอีกตัวแล้วพี่
อืม ตอนนี้เปิดผสมป่ะดิ
ยั่งพี่ถ่ายอยู่จังหน่อยก่อน
ในคอกผสมแล้วบ่ในคอก
กับผสมร่องเทียบเบิ่งก่อนครับ ให้ให้ว่ามันได้อายุจักหน่อยสิอาจยังค่อยว่าสิเปิดผสมครับ
อืม หน่อย ครับบางบางคนก็ดีสงสัยตัวนี้นะเห็นเชียร์อาจุงขึ้นตัวน้อยมันบ่น้อยนะครับผมเบิ่งแล้วเบิ่งเทียบกับผมครับนี่
ผมคนผู้สูงผู้ใหญ่
เออโอ้กระดานเขาไหม
ครับ
โอ้ตอนนี้เขาห้านิ้วครับ
อืมเรื่องกับผมมาผมมาโหลด
อืม
โตแม่กำลังอันนี้อยู่กำลังถ่ายทำอยู่เอาต้นนี้ก็แม่
ใหญ่ครับ ฝันก็ดีครับ ฝันสองครั้ง แต่ผากก็ต้องโอหาเลยผากเนี่ยดีขนาด โอ้ขอทาใครได้ต้องการโค้งสร้างลาดเนาะ
ครับผม
ต้องการโค้งสร้างเดี๋ยวอีกสิเปิดผสมตอนใดนี่
ก็ล่อๆนี่แหละพี่เบิ้งกลางปีนี่แหละเบิ้งเขาพ้นนี่แหละ
กลางกลางปีเนาะ
แม่นครับ
โอ้สูงครับสูง
ฝากพี่น้องเฮาติดตามนำแหน่
ค่าย ค่ายไม่ร้อยหกสิบโลประท้ายนี่
ดูซีอยู่ได้อาจว่า
ค่ายร้อยห้าสิบเจ็ดที่ได้ว่าที่เห็นครับ บางทีหลายคนก็ที่ของใจหลายโยแล้วมันตัวใหญ่มาได้บิ๊กเซียนี่นะใหญ่อีหลี
ครับ
นะครับบ่น้อยแล้วร้อยห้าสิบสองห้าสิบสามปีสิบเอ็ดเดือนบ่
ครับสิบเอ็ดเดือน เดือนหน้าเมษาครบสองปีเต็ม
เดือนหน้าเมษาเนาะ
ครับผม
ไปไปไปเบิ่งตัวอื่นด้วยมีตัวไหนนำเสนออีกบ่เดี๋ยวอาร์ต
โอ้ขอบคุณแล้วบ้าน
อ่า ตัวต่อไป แม่ราชินี อ่า
อยากผมบอกผมนะ
อืม ผม
ว่าความอุดรหน่อย
โอ้ยคุณออกรอบนี่แหละนะ
อืมพี่กรม
เอาแม่นี่แม่งานการงานต่างไม่ได้ใส่นอกตัวนี้
ตัวนี้ผมแบ่งต่อมากับพิวิทยาครับ
อ๋อเป็นเหล้าแดงตัวนี้
แม่แม่จูน แม่เป็นเราสายปุรีพ่อนี่ พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มอยู่ขอกลุงยุ่นน่ะหนุ่มหนองบัวเก่าครับ
อืออ๋อนุ่มหนองบัวเก่าแต่ก่อนอยู่กับหมอโอเลยเนาะนุ่มหนองบัวเนาะเห็นปะ
พ่อเป็นพ่อหนุ่มแม่แม่จูนครับ แม่นครับแม่นแม่นแม่นคือตัวนี้ก็ตอนเจ้าหนุ่มคุ้มผงอยู่ขอกลุงยุ่นล่ะก็เลยได้เป็นตัวนี้ออกมา
อื มโอ้งามงามหัวหางดีครับโอ้กระทู้ขาหลังก็ดีแท้ตัวนี้อือหือนี่ครับ โอ้เด็กปั้นนี่สูงอะไรขนาดตัวนี้
ร้อยห้าสิบบวกอยู่ครับพี่
ไอ้เที่ยวอายุจากปีแล้วสี่ปีกว่าบ่
อายุสี่สี่ปีกว่า สี่ปีนิดหน่อยนี่ล่ะเพิ่งแควคู่หนึง ยังบ่ขึ้นยังบ่เต็มหรอกแควก็ได้
อ่ะใจเย็นลูกใจเย็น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 ขอโทษร้อยห้าสิบสองเลยเจ้าดิ
ครับ
โอ้ร้อยห้าสิบสองนี่ครับแถวคู่แรกร้อยห้าสิบสอง
แมน
ว้า
สำหรับสายเผือก
ทำลายใจเพื่อน
ครับผม
โอ้ใหญ่คักเว้ยไอ้ว่าสถิติไม่มันสิสิแม่นี่ซะบ่อีดีเด้อนี่ว่าแต่มันใหญ่ว่าแต่มัน
เพิ่งได้ลูกตัวแรก
เออ
ลูกได้ตัวแม่ครับ เป็นลูกเจ้ามโนกอยู่ข้างหลังแม่
เอาเอาโชว์แขวดูแขวแรกอีหลีบ่เดี๋ยวสิว่ากี่ตัวกันอีก
นี่ครับนี่ขึ้นยังบ่สุดยังบ่ทันสุดปานใด
โอ้แขวแรกยังบ่สุดอยู่ครับนี่
ครับ
อ่าโทษดีนะโอ้
ลูกตัวแม่ ผสมติดแล้วพี่
คักคัก ผสมได้ไหมเนี่ย
ผสมเจ้าพันล้านตรวจท้องผ่านนะครับ
ปาดโถสายเขายักษ์ตัวนี้
ครับ ขึ้นออกลูกบ่ถึงเดือนเด้ขึ้น แล้วเมือกใสเล่ร่องผสมเบิง
อืม ไอ้นี่ลูกเพื่อนวะนี่ตัวนี้
ติดเสย ลูกเพิ่นครับ ลูกเพิ่น
กับตัวไหนลูกตัวนี้
ลูกเจ้ามโนกมโนกข้อคูชา
อ๋อ ลูกคนของคุณพิชาเนาะ
แมนครับ
ว่าเป็นสายเลือดควายยักษ์ตัวนี้เนาะอุทัยร้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้กระทู้ขาดีครับตัวนี้
เบิ่งว่าสีร่องออกไปงานสกลเบิ่งสิเป็นจั่งใดบุ
เออไปก็เขาท้าเลยแหล้ว
ครับที่บุดรเฮานี่แหละ
เออทีมบุตรทีมบุตรเขาเนี่ยไป ไปมั่วหลาดังเขา
ครับผม
เดี๋ยวจะให้ให้อาจารย์อิวจูงล้มหนาว
ครับแม่ราชินีแม่เผือกเผือกสายต่างนะครับ
โอ้ยแต่ว่า แต่ว่าคนนี่เนาะต้องอาบน้ำดูๆเลยเด้อนี่มัน
ผลยังยังบ่นี่ปานใดเพราะเลี้ยงควายไล่ทุ่งพี่มันออกไปหากินมันตากแดดผลมันเลยยังบ่นี่ปานใดครับ
เออ คนยังบ่เลี้ยงเลย
ครับเฮาก็ไปตามสภาพเฮานี่ละ
รอ วอแล้วอาบน้ำฟอกสบู่เลยดี
ครับ
อืมขนค่อยเผือกไอ้มักขนยาวๆดิค่อยงามไอ้ว่ะ
ครับผม
ถ้ามีแต่หนังหลายมันจะออกแดงแล้วมันบ่งามมันนะ
ครับ
ค่อยเผือกก็ต้อง <laughs> ต้องขนยาวๆขาวๆโอ้ยจุนพูนเลยโอ้มากละแม่ดิเปิดแบงก์วะล่ะฮะ
เอาไว้เบิ่งซะก่อน
ลูกก็ได้แบงก์ว่าลูกวะนี่เปิดจองว่าลูกอะ
ค่อยว่ากัน เที่ยวมาเบิ่งดูๆเอา
เอออะตัวต่อมาครับตัวนี้ โอ้เจ็ดขี้ตมดีออกรอบไหมตัวนี้ไฟธรรมชาติ
เอาธรรมชาติเลยครับ
ตัวนี้ซื้อเลยเนาะ
ตัวนี้ชื่อแม่ปลาช่อน
แม่ปลาช่อนสายใดบ่นี่
ครับ มีศักดิ์เป็นพี่สาวเจ้าเพิ่มโชค เจ้าแสงอาทิตย์
โอ้ยเติมโชคแสงอาทิตย์
แม่นครับ เพิ่มโชคงาน
เติมโชคซีพีนะ
แม่นครับ แม่นแม่น
อายุปีแล้วตัวนี้
โอ้ยสิบ่สิบกว่าปีแล้ววะพี่
อ๋อตัวนี้ก็เป็น
เป็นแม่เป็น
ต้องเป็นเป็นป้าของนภาไอ้ายแล้วสิ
แม่นครับ
แล้วลูกเสียเพิ่มโชค
ผลงานที่โดดเด่นกับเจ้าหัวโต ลูกเพชรอุดรของอาร์ตที่มันเพิ่งตายที่ตายไป
อ๋อโอ้
นี่แหละแม่เจ้าหัวโตแม่นครับ
เสียดายเนาะ
สถานะตอนนี้ก็ท้องบิ๊กเบิร์ดสิเก้าเดือน
อืมโอ้ถ้ารอเบิ้งไปเลยรอเบิ้งผลงานอีกเบิดเนาะ
ครับ ผสมจริง
อืม
พี่สาวเจ้าเพิ่มโชค
ความสูงกับประมาณร้อยสี่สิบเท่าไหร่นี่
ร้อยห้าสิบกว่าอยู่ได้อพี่
ฮะ
ร้อยห้าสิบกว่าได้วัดดู
เอาวัดวัดวัดสัน
คอกมันลุมมั้ง
ภาษาสายเพิ่มมีแต่ร้อยห้าสิบบวกเบิดอยู่แล้วครับ
อุ้ยแค่ทีหน่อยความ
หยุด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 
อะประมาณร้อยห้าสิบเกือบ
ครับ
ร้อยห้าสิบ
อืม ดินมันลมเนาะ
อืมหลอกตา
ก็เลย ก็เลยเฮ็ดให้คือจั่งว่าเตี้ย
แต่ว่าต้องย่างเขาไว้ใกล้ๆก็เออโอ้โหอยู่เว้ย
แม่รักแม่พ่อพี่แต่สมัยเลี้ยงกล้วยแต่โดนๆบุนละชื่อเขามาไว้มันเป็นกล้วยเก่าของดาบพุดดาบอ้วนไหมกล้วยตัวนี้มาแต่หนองบัวเด้
เออ แมนก้อยดาบอ้วน
แม่นครับ มาจากที่หนึ่งที่หนึ่งมาดาบอ้วนแล้วจังค่อยตกมาอยู่น้ำอาดนี่สิก็เลยเก็บไว้แต่โดนๆบุนละแต่สมัยเลี้ยงกล้วยแรกๆแม่นครับก็ให้ลูกก็จังเจ้าหัวโตจังซี่ก็ยืนในสนามก็โอเคอยู่ครับหนึ่งในสามหนึ่งในห้าอยู่ตลอดอยู่จังซี่นะ
โอ้ยเห็นตัวหนึงนี่ ควายแม่ขกไม่เข้าเจ๊ อืม อืม
แต่แต่ก็ เสียดายอยู่มันเสีย มันเป็นมะเร็งอยู่ข้างลูกมัน
อืม
ก็สั่นก็จะได้เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์สายต่างเขาได้อยู่
เออ
เพชรอุดร
หัวโตนี่ลูกเพชรอุดรเนี่ยก็
ลูกเพชรอุดรครับ
ตอนแรกมีหัวโตกับมีลุงไอ้ขวัญเพชรเนอะ
ขวัญเพชรขวัญเพชรครับแม่นครับขวัญเพชรกับแม่น
อยู่กับอาร์ต ปากการ์ตูนเด้ลูกตัวนี้ปะ
การ์ตูนเป็นลูกของหัวโตอยู่ครับเป็นร้านตัวนี้
แม่ตัวไหนแม่การ์ตูน
แม่ใบเตยครับใบเตยอยู่ครอบจานพ่อนชัย
ไอ้การ์ตูนลูกแม่ไอ้ปากการ์ตูนลูกแม่ไปเตยบ่โอ้ว่าธรรมดาตัวกันเสียดายเนาะปากการ์ตูนก็ได้
แม่นครับ การ์ตูนก็ <laughs> กับมับคือกัน จะเป็นหยังสายเพชรอุดรนี่คล้องโดนบ่ได้บ่มีแนวเป็นอันใดก็อันหนึงโลด
ไปเดี๋ยวแม่แม่ปลาช่อนนะครับ ใครที่สนใจสายลูกเพิ่มโชค เอ้ยเป็นพี่สาวเพิ่มโชคเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวเบิ้งขึ้นว่าตัวน้อยๆไว้ไปว่าหนึ่งร้อยหาสิบอยู่อะตัวต่อมา โอ้ที่แข้งขานี่ในสาวนี่
ตัวนี้แม่หวาน
โอ้เป็นลูกผู้ใดเลยแม่หวานนี่
แม่หวานนี่คันไล่ตามตามตามซักกะเอ่อเป็นร้านเจ้าบิ๊กเสียครับพ่อพ่อเขาเป็นพี่ชายบิ๊กเสียซื้อเจ้าเก่า เป็นลูกแม่ท้องคือกัน ตัวนี้พี่วิทย์ลาดเหย้าพาไปแบ่งต่อกับเครือข่ายเพิ่นอยู่พุ่น
อ๋อ โอ้สูงดีอยู่เลย
สูงครับขึ้นไปปี
ร้อยหาสิบยังเลย
สี่สิบปลายอยู่อาจว่า
แต่ปีแล้วนี่สองปีฮะ
ปียังบ่ถึงครับยังบ่ถึงสองครับน่าจะปีแปดเดือน
อืมยืดยืดยืดนี่ก็ร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดอยู่ครับ
ครับ แม่เขาเป็นลูกเจ้าหมูลุงว่านั่น
อืม อ๋อ
แม่ตัวนี้
โอ้บ่ธรรมดาจริง
ครับก็เป็นกล้วยสายอีกตัวหนึ่งที่เก็บเขามาเฮ็ด
อืม
เป็นแม่พันธุ์
หางยาวดีเนาะ
ครับ
ยืนงามขนาด
แม่น้ำหวาน
อืม
ขาหลังลูกก็ลองเบิ่งว่าอนาคตสิเป็นจั่งใด
อืม
ก็เก็บเอากล้วยสายนั่นล่ะพี่มาเฮ็ดไว้เป็นแม่บอกพอไปเห็นอยู่พุ่นก็คือว่านั่นล่ะ
ราคากันที่หนักน่วงอยู่
มีแต่ราคาแม่นครับ
ตัวนี้ก็ได้มาหลายอยู่มั้งนี่
หลายอยู่ครับ เอาการอยู่
อาการอยู่
แม่น
เนี่ยอ้วนเวลาที่
สูงเท่าใดนะวัดแล้วบ่
ร้อยสี่สิบหก
ร้อย ร้อยสี่สิบหกครับ
อ๋อจ้ะไป
ไปไปเบิ่งตัวเองมาดิโอ้อาโด
เสาร์อาทิตย์มาจั่งซี้ล่ะตลอด
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับหน่อยเร็ว
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนเร็วเอา
โอ้จากเลงเลย อะ อันนี้แม่ราชินีหามาแล้ว
อันนี้แม่เพชรพลอย
สายในเพชรพอยต์ดิ
แม่เพชรพลอยเป็นลูกเจ้านุ่มลุงยุ่นคือกันครับ
โอ้ห่วย
ออกมาจากลาดเหย้าคือกันครับ
แต่ตอนนี้ก็ต้องก็แต่งเล็บเนาะ
แม่นครับบางหนึงช่วงกันทั่วลงเล็บเลยอยากกันจักหน่อย
อืม ทัวร์ลงทัวร์ เล็บแตกเลยครับทัวร์ลง
แม่น
นี่นะครับอะ
กำลังขัดกำลังไล่ออก
เบิ้งนี่ครับคันผู้ใดไปเห็นควายอย่างซี่ก็คือผ่านสมรภูมิปากข้าวเปื่อยมาครับนี่เนาะก็จะหายแล้วนะครับ
แม่นครับ
หายอย่างซี่บ่ติดบ่ติดบ่ตอแล้วครับเดี๋ยวพอเล็บถอดก็โอเคแหละแต่ถ้า
ตัดแต่งเล็บ
มันเจ็บหลายก็ต้องตัดแต่ง
ครับ
นะครับ
ล่อล่อสร้างมาอยู่
อืมล้อล้อหมอ
ครับ
ตัวนี้อายุหลายไปแล้วนี่
ที่เข้าสองปีแล้วครับปีเก้าเดือนสิบเดือนนี่ล่ะ
ที่เขา ปีก็เดือนสิบเดือนแล้วสูงเท่าไหร่นี่ร้อยสี่สิบ
แม่น ร้อยสี่สิบบวกอยู่ อันนี้ก็คัดมาเป็นแม่พันธุ์กันนี่
ร้อยสี่สิบ อืม
ก็เอาเป็นว่าเลือดมันเป็นเลือดกล้วยสายทั้งพุ่นล่ะ สายนครสวรรค์
อือฮึ ของพี่วิทย์เนาะพาไปซื้อ
แม่นครับแม่นออกมาจากคุณล่ะ ตัวนี้เอาต่อจากพี่วิทย์จ่อยแม่เราไปตกไว้ให้ก็เลยขอแบ่งมาเลย
อืม อืม
หักคอเลย
แบบเยี่ยมๆแต่ว่าถ้าจะควายเขตเนี่ยอยู่พูดมาว่าจากบาทเอาหลักไงมันก็ได้
ถ้าชั่วโมงนี้เนาะ
ตรงวงนี้แหละอยู่ในที่นี่เลยก็ได้
วินาทีนี้คันโตจั่งซี้ถ้ามีเรามีก่อมีสายเลือดหรือว่าออกจากคอกใหญ่ๆจั่งซี้อาจว่ามีขยับไปสองขึ้นครับ
เออ ยี่สองแสนกว่าคืนอืม
แม่นครับ ยังยังคันว่าพันธมิตรก็สิมีดอกแสนปลายแต่ก็สิยากแหน่
อืม เออแม่นอยู่ดอก
แต่คันเป็นตัวก็นั่นล่ะคือจั่งพี่เก่งไปเห็นล่ะแม่นครับหายากมันมันบ่ค่อยมี
หายากเออ เพราะว่าไปย่างรอโอ้คนไทยโอ้ราคาราคางามขนาด
ครับก็ถ้าเราบ่เก็บจั่งซี้เข้ามาเฮ็ดเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เลยมันก็
เออ เอา
มันหนัก
รถไป
ตัวต่อไปแม่บานเย็นครับ
แม่บานเย็นก็นี่ก็เป็นพี่สาวของเพิ่มโชคว่าตัวนี้
ใช่ครับพี่สาวของเพิ่มโชคเหมือนกัน
โอ้ตัวนี้แหละผมมักคักครับ ลูกเพิ่นว่าตัวนี้
บอครับบอตัวนั้นลูกแม่ปลาช่อนครับ
ขายไปแล้วได้ลูกมัน
ลูกบักคุณเขาตัวนั้น
ตอนนี้ลูกบอกคุณเขาบ่
แม่นครับ ลูกคุณเขาจงไว้ตัวนึง
อ
ไว้พ่อได้คิดฮอดบักคุณเขา
ื ม จากจากเดือนแล้วตัวนี้แล้วตอนไอ้บ้านมันจากเดือนแล้ววะ
น้อยๆนึงตอนที่เก่งมาสามสี่เดือน
เออ ตอนนี้ก็ที่ปีน้อยๆ
แม่นประมาณปีนี่ล่ะ
อืมเป็นเขากับแม่ปลาช่อนตัวนี้ โอ้สูง
โอ้สูงป้าเลย
ตัวนี้แม่บานเย็นครับอโนไม่ทำลูกอโน
ไม่พูดด้วยหรอก
ก็ประมาณร้อยห้าสิบ
ครับ
อืม
สถานะกระท่องเจ้าพันล้าน
เอาพระลานอีกแล้วเอาไปเห็นตัวแท้ว่าเรามักแล้วบ่พระลาน
พันล้านครับ คือเห็นการจ่ายลูกมันแหม
อืม
จังเจ้าโก้ของพีวิทย์ที่ว่าขายให้เสียเก้าไปอะ
เจ้าโก้โอโกโก้โกโก้ลูกพระลานบ่
เจ้าโก้ครับ แม่นหลายๆตัวที่มันโดดเด่นในเรื่องเขาเราก็เลยอยากแม่นครับเราก็เลยเอาเอาตัวนั้นมาปรับปรุงใส่แม่อีสานลองเบิ่งเพื่อมันก็ตามจินตนาการเราน่ะเนาะพี่เนาะเว้าพื้น
เรื่องเขาเรื่องโครงสร้างเนาะ อืมน้ำเชื่อเลยว่าหลายบ่ล่ะน้ำเชื่อพระลาน
ก็พอพอมีใส่อยู่พี่
ผมมีใส่แบงแบงมูบ่พออยากได้
ก็ต้องติดต่อเบิ่งครับ
ติดต่อ
ครับ
สอบถามเสียอาร์ตนะครับเด้อใครอยากได้
ครับ จังพันล้านใหญ่หางนางสิมันเก็บเขามาไว้เบิดไว้ถ้ามาปรับปรุงใส่กับกล้วยเจ้าของสิล่ะ
อืม แมนแมนแมนพระลานกับโอ้ใหญ่หนา
ใหญ่ครับท้ายดีให้ลูกท้ายดี
หนาเขาใหญ่
ให้ลูกเขาเขาใหญ่ดีครับ กระดานเขาใหญ่
ความสูงกับร้อยหกสิบมั้งพระลานถึงปะ
หกสิบกว่าอยู่เด้
หกสิบกว่าเยอะปะแต่มันทรงหนาเนาะก็เลยบ่เคยบ่สูงปานใด
แม่นครับ กล้วยลูกหมู
อืม
กล้วยลูกใหญ่
อื
แต่ก็มักในการจ่ายลูกมันนั่นล่ะอาจก็เลยลองทับเบิ่ง
ม อืม
ทับแม่ราชินีทับแม่นี่จั่งซี้
เราเบิ่งเบิ่งผลงานครับ
ครับก็รุ่นเบิ่งใกล้ก็ใกล้สิคลอดแล้วล่ะตัวนี้
เอ้าตัวนี้ใกล้แล้วว่ะ
ใกล้แล้วครับ
จากเดือนแล้วตัวนี้
สิบ่สิบ่เข้าเดือนกว่าแล้วบ่
โอ้ยเดี๋ยวสิมาเบิ่งทายาทพระราชเนาะ
เดือนเดือนหน้าเดือนหน้าเดือนหน้าก็นี่ดอกจ่อยบ่เป็นหยังว่าแต่ให้ลูก
อืม แม่นี่ก็สิบกว่าแล้วบ้างเนี่ยเท่าไหร่นี่
โอ้โหคือผมเลี้ยงเลี้ยงแม่นครับเลี้ยงธรรมชาติครับ
อืมแข็งแรงจอยจะแข็งแรงก็สุดนี่เนาะ
ครับผม
ไปเบิ่งแม่ต่อไป
แม่ต่อไปแม่ลอล่า
โอ้ลอล่า
ตาเพิ่นล่อขางหนึงเลยตั้งชื่อว่าลอล่าเป็นควายเรามาจากคุณแล้วครับเพิ่งแบ่งลูกมันออกไป
เออ มาจากอุทัยบ่
แม่นสถานะกระท้องบิ๊กเสียครับตรวจท้องแล้ว
อืม อืมเรียกว่าดูแล้วเหรอแม่ลอล่านี่
ผสมจริง ก็โดนเติบแล้วครับ โดนแล้ว
โอ้เหยียบเหยียบลูกเหยียบลูก แม่ลูกขึ้นมาเลย
บอแมนครับบอแมนครับ อันตัวนี้กล้วยแค่
อืม
มีมีแต่อันน่ะซุมเด็กน้อยอ้วนอัวเนาะ
เป็นกล้วยเราพี่ เป็นกล้วยเราก็เลยมาทับใส่บิ๊กเสียเบิ้ง
อืม
เอาโค้งสร้างมันเอาเล็บเบิ้งเล็บเบิ้งหยังมันนี่ล่ะมันเป็นจังซี่ล่ะ
แต่ว่าอายุก็สิหลายเติบแล้ว
กล้วยเรา หลายเติบแล้วครับหลายเติบแล้ว
เจ้าลืมล้นแล้วบัดนี้
ก็ไปเห็นคือมีลูกติดมาลูกมันเป็นแต่เบิง
อืม
เราก็เลยคิดว่าเฮามาเลี้ยงเอาลูกมัน เบิ่งที่ผลผลผลงานการจ่ายลูกมันลูกโตโตติดมานะครับ
อืม นะฮะ
เป็นตัวดีเติบก็เลยเอามาลองปรับปรุงพัฒนาเบิ่ง
ไปกันธรรมดาเราจะบีเดอร์เนาะถ้าบีเดอร์หายไปเรื่อยละ
ครับผม
ไปโอ้สองสาวตัวนี้ชายแดนนี่
ตัวนี้ก็อุทัยคือกันครับ ลูกเจ้าเพลิน
อืม อืม
เจ้าเพื่อนแม่มันอีแม่เผือกเขาโคงของพี่วิทยาสายชลบุรีนะที่ว่าเราออกมาจากชลบุรีนะวิทยาสุคัมพานะครับ
อ๋อเห็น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 
ครับอีเผือกเขาโค้งนะ
ไอ้นี่บอกลูกมันนี่
แม่นนี่แหละตัวนี้ล่ะ
โอ
ส่วนเข้าอ้อกมาเลย แต่พอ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 คือเจ้าเพื่อนเพื่อนอุทัย
อยู่ที่ยาแล้วไปผสมมาบ่หรืออะไรแล้วได้น้ำเชื่อป่ะ
เราเอาบักเพื่อนมาพ่มโตอยู่นี่ไหมครับ มาคุ้มฝูง
อ๋อ เออเราเห็นเห็นแล้ว
แม่น
มันโบกแน่เพื่อนแน่เนาะ
จังมาโหนกก็เอามาแม่นครับมาโหนกก็เอามาคุ้มฝูงเพื่อนก็เอามาคุ้มฝูงเสียก็เลยว่าหาอยากเอามาเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์สายต่างอีกเพราะมันมีเลือดแม่เผือกมาอยู่แล้วเฮาก็
อืม ใส่ข้าวเปลือกเออ
มาทับพ่อเผือก ลูกก็ออกสิออกเป็นเผือกนี่แหละครับ
โอ้ได้อัตลักษณ์แต่ควายเผือกสักกี่อย่างนึงนะอัตลักษณ์มันจะงามเนี่ย
ครับผม
ถ้าได้ได้ได้ควายดำมาแต่ว่าอัตลักษณ์เพิ่นเพิ่นไหม
ครับ
อัตลักษณ์มันจะชัดชัดมันสิงามกว่าควายดำไปไหมถึงแม้สิออกมาดำกะมันจะขาวกว่าควายดำ
แม่น
โอ้อัตลักษณ์งาม
ก็เลยเอามาไว้ก็เป็นแม่พันธุ์
อืม
รุ่นใหม่ๆไว้จะปรับปรุง
เจเนเจเนเรชันต่อไปเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็คิดว่าจะปีปีกว่าสองปี
ปีกว่าๆแล้วพี่
อืมความสูงก็อยู่เกือบร้อยสี่สิบแล้วมั้งนี่
ครับร้อยสามสิบปลาย
ลูกพ่อเพลินแม่เผือกเขาโค้งของไอ้เวิร์คคลิปพิวิทยาเลยครับ
ลูกพ่อเพลิน
แม่ที่เขาเท่ๆออกมาเลยครับ
ใช่ ที่เราออกมาจากชลบุรีแม่เผือก
อืม โอ้แมน ว่าได้ไปยามแล้วโดนแล้วอันนี้สิได้ไปยามแล้วอยู่
ครับ
ไปก็ไป
ใช่ก็ได้ตัวนี้เอามาจาก
อืม
ชีวิตลาดเหย้า
เอามาไหมบ่ตัวนี้
เอามาใหม่
เปิดว่า
ซื้อให้ลูกชายว่าสิว่าไว้เป็นแม่พันธุ์
โอ้ของอาโนบ่ะ
ครับของอาโน่ขึ้นไปก็ไปขอเพื่อนญี่ปุ่นเลยเพิ่นเลยให้หลาน
อืม ลูกไปไหนวะตัวนี้
เป็นลูกเราเราของอาจารย์เรียกครับ
อืม
เป็นกล้วยเราเกานครสวรรค์นะ
อืมอืมอืม
คือเขาขายโยกฟูงออกเขาจงไว้ทั้งงัว
อืม
น้องไส้เราของน้องไส้ของพิวิทพิวิทลาดเหย้าที่พงน่ะ
อืม
ก็เลยไปจกมาไว้ได้ตัวหนึ่งอาจก็เลยไปขอแบ่งมา
เท่าไหร่ละปีกว่า
แม่นครับปีกว่าเป็นลูกเรา
ไฟเราเนาะ
แม่น
ไฟเรานครสวรรค์เก่า
ครับผม
นครสวรรค์นี่กันหลายครับ
ครับ
ควายนี่เป็นตำนานที่ตะแกะลาดยาวแหละตะแกะแล้วมันมีควายจักตัวเลยแต่ว่าเราเป็นตำนานควายอยู่
ครับผม
เพราะว่า เพราะว่ารอบสุดท้ายเดี๋ยวแบ็คโค้งมาแลกควายตะแกะครับ
แม่นไปเรียนสัตว์ไงสัตว์เล็ก
ไปเรียนสัตว์เล็กแล้ว
แล้วก็เลยเบิด
เออตะแกะเลยบ่มีควายเขาจะว่าก็ก็เป็นตำนานควายเนาะเราตะแกะเนาะเสียดายอยู่แล้วน่าจะเลี้ยง
ครับ อันนี้แม่หมูแม่รักแม่คอกเลยนี่ลุกหมูลุกลุกลุกแม่รักแม่คอก
ตัวนี้ สายใดตัวนี้
อีสานเฮาเลยครับ
อีสานร้อยเล่นปะ
แม่นครับ อีสานร้อย
โอ้ความสูงก็ดีเติบเด้อนี่
ครับอ้างดีครับ
อืม
อ้างดี
ห้องปะตัวนี้
ข้องบิ๊กเสียครับ บิ๊กเสียจัดเรียบร้อยแล้ว
ร้อยสี่สิบกว่า
ครับ ลูกกับเพิ่งแบ่งพี่น้องเข้าไปวันหนึงลูกกับเจ้าคุณเขาตัวแม่
อืม อืม
เป็นพวกอีสานอ่างบ้านเฮานี่ล่ะเก็บไว้
อือฮึ อืม
ว่ามันคุ้นขายแตะลูก
ขายทะลุกับพอแล้วเจ
จนบ่มีทุนแล้วพี่
อืม
หลายปีแต่อาจเลี้ยงควายแรกๆผมครับควายแม่นี่
กำไรล้วนๆ
ครับ ปีแล้วหาให้ผู้ได้หน่อยนี่แล้ว
อืม ใครจะมีคนสืบต่อเจตนารมณ์อยู่
ครับ
ฮะใช่ไหมลูกอาโนสโอ
ก็จะเบิ่ง้ว่าลองปรับใส่พออุทัยร้อยควายรุ่นใหม่ยุคใหม่แบบบิ๊กเสียนี่ผลงานสิออกมาจั่งใดก็มีท้องบิ๊กเสียอยู่ในคอกก็สองตัวสามตัวนี่ล่ะ
อืมตัวไหนเนี่ยสองตัว
มีแม่ลอล่าแล้วก็แม่หมู
เออ เออ
แล้วก็อยู่ทางใต้แม่หนึ่ง
อ๋อ
ที่เอาไปไปล่ามไว้อยู่พู้น
ลาไปครับ
แล้วก็ของเครือข่ายเราบ่กี่ตัวนี่ล่ะครับ
เออฮะของพี่เอบ้างตัวหนึ่ง
แม่นครับ
อืม
ก็ให้มันได้อายุจักหน่อยก่อน ผมเปิดผสมอยู่ดอก ให้พี่น้องเราได้พัฒนา
เออเดี๋ยว
สรุปบ่
ไปเอาสรุปอยู่ดิ
สรุปอยู่นี่
อยู่บิ๊กเซียเนี่ยแหละ โอ้สุดท้ายเอาเบิ่งจบที่บิ๊กเซียโอ้เดี๋ยวว่าขาเบิ่งครับเลยโอ้ขาไปเออเทียบกับขาคน
เราก็กับพี่เก่งก็เห็นมาแล้วล่ะ
เห็นเห็นเห็นเราก่อนเห็นเห็นเมย์เห็นพ่อมันละ
เห็นเห็นเบิดทุก ครับแม่น
เออ นะครับก็ธรรมดาควายน้อยอายุปีกว่าๆสูงร้อยห้าสิบสองห้าสิบสามแล้วนะครับ ตอนนี้ แต่ว่าก็แล้วแต่จินตนาการเนาะแล้วแต่บีดเดอร์แล้วความมักนะว่าอาจ
ครับผม
กูได้มักโค้งสร้างมักสายเลือด
แม่นพี่แม่นมันมีจินตนาการทุกคนครับจินตนาการเรามีทุกคน
จะได้ชัดใหม่ๆเออ ครับ
มันอยู่ที่ว่าผู้ใดมักแบบใด
อืม ควายไข่ที่อัตลักษณ์แจมๆอาจควายเผือกเนี่ยนาร้องพี่ว่า
แม่นครับ
เออเดี๋ยวเสี่ยวร้องควายเผือกว่าใส่บิ๊กเซียเบิ้งยี่เป็นยังไงขั้นขึ้นนะครับ โอ้คักคัก
ก็ที่เอามาก็คือเราเอาพันธุกรรมมันล้วนๆนี่แหละพี่ เพื่อสิมาปรับปรุงควายบ้านเรานี่ล่ะ
พื้นที่
บ่ไหว
เออ
ถ้าเราสิเอาแม่ควายเราไปขอทับเพิ่นอยู่พู้นลางหม้องเขาก็บ่ทับให้แล้วค่าใช้จ่ายระยะทางมันก็ไกลแม่นบ่ล่ะ
เออ แมน
ก็สู้ดีเราเอามายืนไว้อยู่บ้านเราโลดพี่น้องป้องปายเราอยากมาทับมาเซิงก็เข้ามาจั่งซี้แหมพี่
อืมราคากับมิตรภาพเนาะ
ครับครับครับ
คิดว่าค่าเปิดท่าเปิดเปิดผสมกี่บาทนี่
ขอเบิ่งก่อนได้บ่
เอาเว้ยก็เปิดเลยดู
ก็สิสามสี่พันนี่แหละพี่
เออสามสี่พัน
ครับผม
ประกันติดเนาะ
ครับ ประกันติด
อืมนะครับ แต่ว่ามาความหนาความเลิกนะครับตัวนี้
ต้องมาสัมผัสตัวจริง
เออต้องมาสัมผัสตัวจริงไปเบิ่งแต่เสียอาร์ตโพสบ่ได้ดอก
เบิ่งแต่เบิ่งแต่ในรูปแต่ผมโพสต์หลายมันคือจั่งมันน้อยครับ
เพราะว่าเสียอาร์ต <laughs> เสียอาร์ตมันสูง ใส่กับผมนี่ก็มาธรรมดาครับเบิ่งดิร้อยเจ็ดสิบหกดิอ่ะ
ครับ
มันก็ยังเบิ่งใหญ่อยู่เนี่ยอยู่กับผม <laughs> เฮ้ยเสียอาร์ตจับตะไคร้นี่เบิดเลยควายเป็นควายแคบทันทีเลย
จูงควายจั่งสิลงสนามบ่ได้ดอกผมต้องจูงควายแคระ มันจั่งสิสม
จั่งสิเบิ่งแคะคักๆติ
แม่น
โอ้ครับอ่ะจะรับกะให้อาร์ตฝากเบอร์โทรไปเนี่ย
ครับ
ดูดิ
ก็ฝากติดตามอาทอุดรควายงามครับ
เฟซบุ๊กอยู่ใส่เฟซบุ๊กซื้อเนี่ย
Facebook ก็อาทอุดรควายงามครับ
อ่า
เบอร์โทรก็065 849 9215 ครับ
บริการพี่น้องโทรมาเนาะมาบ่ถึงก็สิไปครับเนาะ
ครับครับมีมีอันใดปรึกษาโทรมาอยากมาเบิ่งมายามก็โทรมาได้ครับผม
เออ แต่ว่าควายตัวนี้เบิดคอกแล้ว มีขายบ่ล่ะฮะ
หูทันอีกแล้ว
มีขายบ่
ลองถามเบิ่งบ่
ครับครับครับ
เออแต่โทรเบิ่งครับผู้ใด
ครับผม
ผู้ใดสนใจควายหรือหาควายกับมาเบิ่งครับ มาถามมาจีบเบิ่งมากตัวใดขายบ่แต่ละวันได้ราคา
ครับ แม่นพี่
ห่วงไปได้ก็ขายเนาะ
ครับครับ
เออคันมากก็ราคาถือกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านหลาย ๆ ครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับคุณ FC ครับ
ขอบคุณครับ